หมอนิดหมอฟันลงจอ มีคำถามจากกลุ่มจัดฟันนะคะ บอกว่าเนี่ยกำลังจะถอดเหล็กเดือนหน้าละ ฟันแบบนี้คือสวยหรือยังคะ และแบบไหนเรียกว่าสวย วันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะคะ วันนี้หมอนิดจะพาทุกคนไปนั่งเรียนเสมือนกับว่าเรากำลังเรียนวิชาจัดฟันเหมือนหมอจัดฟันกันดีไหมคะ ฟันที่สวยในอุดมคติมันก็คล้ายๆกับว่าคนนี้ฟันสวยเหมือนนางสาวไทยอ่ะ แล้วหมอจัดฟันทุกคนจะต้องมีภาพในอุดมคติ อันนั้นเป็นเป้าหมายในการจัดฟัน ว่าพยายามที่จะทำให้คนไข้ทุกคนเราสวย ฟันสวยเหมือนนางสาวไทย เราอาจจะทำให้หน้าตาทุกคนสวยแบบนางสาวไทยไม่ได้ใช่ไหมคะ แต่เราจะพยายามทำให้ฟันสวยแบบในอุดมคติ ฟันสวยในอุดมคติอ่ะ มันเป็นยังไง หมอทุกคนมีเป้าหมายอันนั้นน่ะอยากจะไปให้ถึงทุกคนนะคะ แต่บางครั้งอ่ะมันก็มีข้อจำกัดในกายวิภาคของฟันหรืออะไรของแต่ละคนที่ บางทีมันก็ไม่ได้ไปสุดที่อุดมคติทุกคนเสมอไป บางคนก็จะสุดแบบ เท่าที่ได้มากที่สุดคือได้แค่เนี้ยดีที่สุดของคุณละ แบบนั้นเป็นต้นนะคะ แต่เรามาดูในอุดมคติค่ะ เป็นความรู้กันเอาไว้ว่าแบบไหนหรอที่เขาเรียกว่าสวยที่สุด part ที่ 1 จะเป็นเรื่องของฟังก์ชัน หมายถึงการทำหน้าที่การเคี้ยวได้อย่างปกติและมีประสิทธิภาพ part ที่ 2 จะเป็นเรื่องของ aesthetic ก็คือเรื่องของความสวยงาม ยิ้มออกมาแล้วสวย แบบไหนที่เรียกว่าสวย part ที่ 1 ฟังก์ชัน หน้าที่การบดเคี้ยวต้องมาก่อน หมอทุกคนจะให้ความสำคัญกับ part นี้สุดๆไปเลย ซึ่งจะตรงข้ามกับคนไข้ค่ะ คนไข้มักจะมองแค่ว่ายิ้มออกมาแล้วสวยคือพอ แต่จริงๆแล้วอ่ะ
หลายๆ ครั้งที่ฟันสวยแล้วแต่หมอยังไม่ถอดเครื่องมือ เพราะต้องจัดให้ฟันหลังกัดลงมาชนกันสบกันพอดีจึงจะสามารถเคี้ยวได้ ถ้าสมมุติเราจะเอาแค่ฟันหน้าสวย ยิ้ม
สวยแต่ปรากฏพอจัดฟันออกมาเสร็จ ฟังก์ชันไม่ได้ เคี้ยวไม่ได้ เคี้ยวเสร็จแล้วเคี้ยวอาหารไม่ออกเจ็บขากรรไกรแบบนี้ค่ะ มันคือทำหน้าที่ไม่ได้ การทำหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพมีอะไรบ้าง 1. ฟันกรามจะต้องสบกันสนิท เราลองกัดฟันดูสิคะ ฟันหลังทั้งหมดจะต่อจิ๊กซอว์ลงพอดีกันนะคะ ทั้งฟันบนและฟันล่าง โดยฟันบนจะอยู่ที่ขอบด้านนอก ส่วนฟันล่างจะล็อกอยู่ด้านในทุกซี่จะต้องสบพอดีกัน ทั้งซ้ายและขวา ข้อ 2 ฟันควรจะแน่นดีค่ะ ไม่มีซี่ใดโยก แต่ในช่วงที่ถอดเหล็กใหม่ๆ ในช่วง 1 เดือนแรกเนี่ยอาจจะมีโยกได้เล็กน้อยนะคะ แต่เมื่อเราใช้งานไปใส่รีเทนเนอร์คงรูปไป 1 เดือนผ่านไปฟันทุกซี่ควรจะแน่นลงล็อกกันดี ไม่มีซี่ใดโยกค่ะ ข้อ 3 ฟันทุกซี่ต้องเรียงตัวชิดแน่นกันดีนะคะ ไม่มีช่องว่างค่ะ เวลาที่เราเคี้ยวข้าวเคี้ยวอาหารเนี่ย มันก็จะได้ไม่มีเศษอาหารไปอัดติดตามช่องว่างต่างๆนะคะ ข้อ 4 เวลาที่เราเยื้องฟันซ้ายทีขวาทีหรือสไลด์ไปมาเนี่ย มันจะต้องรู้สึก smooth as silk คือไม่รู้สึกสะดุดและก็ไม่รู้สึกว่าเจ็บข้อต่อขากรรไกรค่ะ และก็มาถึง part ที่ 2 ที่ทุกคนรอคอยก็คือ aesthetic ยังไงเรียกว่าสวย ยิ้มออกมาจะได้เหมือนนางสาวไทย ข้อ 1 midline ต้องตรง หมายความว่าอะไร ถ้าเราลากจากหว่างคิ้วมาถึงปลายจมูก แล้วก็มาที่ฟันตรงกลางบนและกลางล่างจะต้องตรงกันลงมาถึงปลายคาง จะต้องตรงกันเป็นเส้นเดียวค่ะ ข้อ 2 เมื่อลากจากขอบด้านนอกของฟันทุกซี่ทั้งฟันบน และก็ฟันล่างนั้น จะมีลักษณะคล้ายๆกับรูปตัว U ที่เรียงต่อกัน แบบไม่สะดุด ถ้าเป็น U ที่สวยเรียงต่อกันไป ก็จะยิ่งมีความสวยงามของฟันมากค่ะ ข้อ 3 Overjet ประมาณ 2 มิลลิเมตร อะไรคะ Overjet Overjet ก็คือ การที่เรากัดฟันบนและล่าง มันจะซ้อนเหลื่อมกันในแนวหน้าหลังเนี่ยค่ะ ไม่เกิน 2 มิลลิเมตร อันนี้ถือว่าสวยนะคะ ข้อ 4 Overbite ประมาณ 25% อะไร Overbite Overbite ก็คือการที่ฟันบนคล่อมฟันล่าง ในส่วนที่คล่อมเนี่ย มันกินฟันล่างลงไปประมาณ 25% แล้วโชว์ฟันล่างที่เหลืออีกประมาณ 75% อันนี้ก็จะถือว่าเป็นการกัดสบที่สวยงามค่ะ ข้อที่ 5 ความสัมพันธ์ระหว่างฟันกรามบนและกรามล่างจะต้องเป็นคลาส 1 คลาส 1 ก็คือ ฟันกรามบนและกรามล่างอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม ถ้าคลาส 2 ก็คือฟันกรามบนยื่นออกไปมากเกินไป และคลาส 3 ก็คือฟันกรามล่างยื่นออกไปมากเกินไป อันเนี้ยเขาก็จะดูที่ฟันกรามซี่ที่ 1 เป็นหลักนะคะ ซึ่งมันอาจจะลึกเกินไปสำหรับคนธรรมดาคงจะต้องหมอฟันนะคะ ที่จะช่วยดูออกว่าอันเนี้ยมันเป็นความสัมพันธ์ของฟันคลาส 1 คลาส 2 หรือว่าคลาส 3 นะคะ ถ้าเราได้คลาส 1 เนี่ย เราจะอยู่ในการสบฟันที่สวยค่ะ ข้อ 6 เหงือกต้องไม่ร่นค่ะ ไม่ใช่ฟันสวยอย่างเดียวนะคะ เหงือกจะต้องไม่ร่นอยู่ในสภาพดี บางคนฟันเรียงตัวสวยเชียวค่ะ แต่เหงือกร่นขึ้นไปเยอะมากกลายเป็นฟันยาว ซึ่งมีลักษณะที่ไม่เหมาะสมนะคะ อันนี้ก็ถือว่าไม่สวยค่ะ และสัดส่วนของตัวฟันและเหงือกจะต้องเหมาะสม บางคนยิ้มเห็นเหงือกมากเกินไป เห็นตัวฟันนิดเดียว อันนี้อาจจะต้องมีการผ่าตัดเหงือก เพิ่มเติมความยาวของตัวฟัน ให้ยิ้มออกมาแล้วมีสัดส่วนของฟันและเหงือกที่เหมาะสมนะคะ และหวังว่าคลิปนี้คงจะไม่ยากเกินไปที่คนธรรมดาจะพยายามทำความเข้าใจนะคะ แต่ถ้าเข้าใจได้ไม่ทั้งหมดก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะถือว่าคุณได้มาเรียนคลาสจัดฟันแบบหมอฟันละ คุณอาจจะไม่ได้เข้าใจทั้งหมด แต่คุณก็ได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยใช่ไหมคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเจอกับคลิปดีๆของหมอฟันลงจอใหม่ในครั้งหน้า บ๊ายบายค่ะ